หอยนางรม
ดูนะใครตอบไม่ได้ไม่ได้ไปกินข้าวนะคุณครูบอกแล้วนะ
ปลาน้
ดูนะ
ำอ่า
แม่จะถ่ายรูปไง
ปูไหม
แม่จะถ่ายรูปไปตอบกับคุณครูก่อน
อ่าเคยกินปู อันนี้
กระเถิบไปแม่จะถ่ายรูป
ปลาดาว
เออ
แมวน้
อย่าไปเห็นเขาบอก
จะเถิบมาแม่จะถ่ายรูปหนูไปอยู่กับเพื่อนแม่จะถ่ายรูปก่อนเร็วๆเข้า
ำอันนี้สาหร่าย อ่ะคุณปุณยืนขึ้น
ป้าน้องคุณจะตอบแล้วคุณตื่นขึ้นมาคุณ
ปุณยืนขึ้น น้องปุณอยู่ไหน
คุณยืนขึ้นคุณยืนขึ้น
ยืนขึ้นคุณครูจะถาม
ปุณปุณ
คุณครูจะถามแล้วน้องคุณจะตอบถูกไหมนั่นน่ะ
เมื่อวานนี้ ยืนขึ้นจะตอบถูกไหม
คุณปุณอันนี้ปลาอะไร
ปลาอะไรเมื่อกี้อะ
ปุณปลาอะไร โอเค
เก่งมาก
เยี่ยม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 ปุณปุณปุณอันนี้อันนี้รูปอะไรนี่คุณครูไม่รู้
ไอ้น้อง
ฮะ
อะไรคะ กุ้งมังกรตอบดังๆอ่าเก่งค่ะแก
อ่า โอเค
พวกเธอนั่งลงพวกเธอนั่งลงอ่าตอบทีละคนตอบทีละคน
คุณปุณอันนี้นะคะ ชมกันโอเค
อ่า ปลาหมึกยักษ์
เก่งจังเลยจะเถิบมาแม่ถ่ายรูปอยู่
ปุณปุณน่ะ ปุณปุณ
ตัวอะไรอ่ะ
ซาร่านั่งลงซาร่าน้องตังก็นั่งลงครับ
เต่าเคเก่งมากเบิ่งเด้อ
ผู้ใด
ผู้นำพาสิพาไปเที่ยวทะเล
อย่าไปเห็ดผู้นั้นให้ผู้นี้ อย่าไปเห็ดผู้นั้นผู้นี้
คุณครูสิซื้อแว่นตา
นั่งดีๆเออ
แว่นตากันน้ำให้
สุดว่ายน้ำป้า
ซื้อชุดว่ายน้ำใส่หมวกเด้
อยู่สวนสัตว์กับมีได้ล่ะหมองเล่นน้ำเนาะ
เออใส่หมวกเก็บถุงเขาเห็นบ่
อ่า
เอาคุณครูยกไว้ได้หน่อยเล่นน้ำลงทะเล บัดนี้
ไม่รู้สิ
จะลงไปไกลเด้อ
ปีนั้นเป็นผู้ใดไปโลดเล่นน้ำแน่ว่าพวกนี้มีบ่ว่า
ไปดำดำน้ำดูปะการัง
ไหนปู
ดาว
อ่าดำน้ำดูเต่าทะเล
ไม่ไปไม่ไป
ปลาเห็นไหมนี่ปลาหมึก
เอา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 ข้าวหอมมาข้าวหอม
อ่าดูปลาดาว
ไหนไหนปลาดาว
คุณถามข้าวหอมหน่อยผู้ไหน
ไหนปลาดาวไหนปลาดาวไปชี้ให้คุณครูดูสิ
ครับเลย
คุณครูจะพาไปเที่ยวทะเล
ฮะ
ไหนปลาดาวไปชี้ให้คุณครูดูสิ
ไหนปลาดาวคุณ
ใจได้ตัว
ไหน
ปุณไหนปลาดาว
เห็นว่าในหนังเรื่อง
ปลาดาว
ครับ
คิงคองไงมัน
ไหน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 ปลาดาวมาดูสิครับไหนไหนไหน
สิกินคิงคองอ่ะคิงคองจับสีจับฟาดมันใส่นั่นนี่ผมเธอได้มึงมาก่อน
ไหนไหน ชี้ใกล้ๆหน่อยครับ โอ้
บ่แมนจับปลาหมึกไงจับ
นี่ปลาดาวมานี่มาดูคุณ
ขวบมันยำขวบ
มาดู
เบิ่งว่าตื่นเดี๋ยวคุณครูเปิดให้เบิ่ง
มานี่มานี่มานี่
ไปหาคุณครูคุณครูยังไม่เห็น
ปลาหมึก
ไหนแมวน้ำอยู่ไหนมาดูสิ
เลย
แม่น้ำ
ไหน
นี่แม่น้ำ
ไหนชี้ดูสิ
ไหนไหน
ไปใกล้ๆ
มาชี้ก่อนไหน
นี่แม่น้ำคนนี้
ไหนคุณครูไม่รู้จักชี้ใกล้
คุณครูไม่เห็นไปใกล้ๆก่อน
ยักษ์ไอ้ลิงกิงกองกินปลาหมึกยักษ์ตับ
ๆนี่เหรอแมวน้ำ อันนี้เหรอ
ไปใกล้ๆเร็วคุณครูไม่เห็นละคุณครูไม่เห็นละไปใกล้ๆเลย
อันนี้เหรอ
ไม่ใช่
อันไหนล่ะแมวน้ำนี่เหรอ
ไปสิไปไปชี้ใกล้ๆเลย
อันนี้หอยโอเคหอยอันนี้เหรอแมวน้ำ
ใช่
ไม่ใช่
นี่เหรอ อ่าไม่ใช่ อันนี้เหรอ
ใช่แล้ว
เออเก่
โอ้จ้าคิดตอนนี้ไหมโอ้อยาก
วันนี้ไปเที่ยวทะเลมันเป็นบ้าน อยู่ใต้ท้องทะเลกับมีอันตรายด้วยกันได้ลูก อันตรายเหมือนลงไปบอกปลาฉลามเห็นขาได้หน่อย
อยู่ในทะเลว่ามันมีสำนีมันมีหลายกว่านี้อยู่
เยอะกว่านี้อีกค่ะ
ปลาไหลไฟฟ้าก็มีตัวยาวๆงูอยู่ในน้ำแต่คนเข้าไปไกลมันสัตว์
ปุน
ปลาไหลไฟฟ้า
ปุนปุนอันนี้รูปอะไร ปลาปู
ใช่
เก่ง
มันสิสัตว์เลยเข้าไปไกลอ่ะ
ต้องรู้จักนะคะ
เอ้าไปทำอะไรตรงนั้นคะ
ไหนไหนปลาหลามปลาทูอะไร
มาคุณครูท่านเด็กปูให้พวกเธออยู่ไปล้างมือกินข้าวก่อน นะ
อ่า ผมไม่กับปลาทูนะ อ่าปลาทูวานี่ประเทศไทยนี่ปลาหลามปลาทูเก่ง ดูปลาทูนี่รูปอะไรเนี่ยปลาทู กบจังไหนเลยนี่
เต่า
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 ไม่ใช่กบ
ไม่ใช่เต่า เต่า เต่า
บอกว่าชัด ปลาทู
เต่า ไม่ใช่เต่า
ปลาทูอันนี้ตัวอะไรนี่
ไปล้างของไปอันนี้
เต่าลูกเต่า
อ่าดูนะก็เก่งปู
ไปใกล้ๆคุณครูไม่ได้ยินเลย
หิวข้าวหรือยังคะ
เออ
หิวข้าวหรือยังคะ
ไปใกล้ๆคุณครูไม่ได้ยิน
หิวข้าวหรือยังคุณครูถามหิวข้าวหรือยังคะ
หิวข้าวหรือยังคะ
หิวแล้วครับ อ่าหิวแล้วครับหิวแล้วค่ะ
อ่าไปหยิบกระเป๋าตัวเองนะคะไปกินข้าว
อ่า ถ้าหิวแล้วไปหยิบกระเป๋าเลยค่ะ
คุณครูบอกไปหยิบกระเป๋ามา
เออ ดูหน้าไหนกระเป๋าที่ไหนมีกระเป๋าไหม
ไป
ไปหยิบกระเป๋า
มาโลนึงซื้อ
หยิบกระเป๋าเตรียมตัวกินข้าวอาบน้ำเร็ว
ไม่
พวกพี่มี่ใส่ ซื้อมา
อย่าวิ่ง อย่าวิ่ง อย่าวิ่ง
จักเด้อสิมาท่านเขาเทียงมั้ง
อย่าวิ่งครับ
แต่สิท่านอยู่ดอกนะ
หนู ปุนปุนไม่อาบก็ได้มั้งเพิ่งอาบ
ล้างมือก่อนลูกล้างมือก่อนคะ ล้างมือก่อน
บ่อาบบ่อาบน้ำบ่
ไปล้างมือ ไปล้างมือ
ล้างมือหรือยัง
ไปล้างมือ
นี่นี่ความน้ำของเหลวลูกใส่